สวัสดีทุกท่าน กลับมาถึงบ้านแล้ว โอ้ แต่ละคนน่าจะอิ่มกันแล้ว กินหมูกระทะนะตอนเย็นนะทุกท่าน เออ น่าจะพอกินอยู่แหละ ดูทรง นี่หมูกระทะ
ปลาเผา
กี่กิโลไม่รู้ เออ แตงโม โคตรแตงโม
แยกทนายบึนปริยะโนเจโน กว่าไป
ดูทุกท่าน โคตรแตงโม นะ นะ ก็
อืม
วันนี้กินหมูกระทะนะทุกท่านนี่ เต็มถุงเลย
นี่เดเจหอยแครงเด
อย่า
เออ หิวนะ ขับรถกลับมาถึงบ้านหิว
หอยแครงหอยแมงภู่อยู่เลย
นี่ผักเราก็กะละมังหนึ่งนะทุกท่าน นี่
มีปลาเผากำลังก่อไฟอยู่
มีผักมีอะไร นี่ก็ กำลังหมัก ปลาหมึกนะทุกท่านปลาหมึกแล้วก็นี่มีปลานะทุกท่าน เออ
ต้มไข่อยู่ตาไปดูให้หน่อยนะเราเปิดแก๊สอยู่
ปลาส่วนทางโน้นก็กำลังก่อไฟ น้องเอ้ย เตาถ่าน เดี๋ยวนั่งกินหมูกระทะ นี่กำลังบัญชาการถ่านอยู่ เออ
หน่วยดัง
เป็นคนดัง เหมือนร้านหมูกระทะเลยเขาจะเป่าแบบนี้แหละร้านหมูกระทะเอาพัดลมเป่า เออข้าวเดียวก็ติด เอา วันนี้ทานหมูกระทะ นี่ก็กำลังตำน้ำพริกอยู่ สูตร คนบ้านะทุกท่าน เออ ของกินวันนี้ก็มีไม่เยอะหรอกนะพอกินนะทุกท่าน จัดงานเลี้ยงเล็กๆนะมีเพิ่นซื้อพลุมาด้วยนี่
มาต้มเจอนี่เลยแก๊ส
นี่ทุกท่านนี่ มีซื้อพลุจุดอีกนิดหน่อย
กะละมังกะละมัง
เพิ่นมาเห็นพลุบ้านก็เลยซื้อ แถวบ้าน ของแพงเนาะแถวนี้ของถูก เออ หมูกระทะก็ประมาณ2 กะละมัง เอากินเข้าไป นั่งกินอยู่ตรงนี้แหละลานกว้างดี มันสว่างสวัยดี เออนั่งกินอยู่เนี่ยเอาท่านปูพื้นกินตรงนี้ผมเคลียร์สถานที่แล้วนี่ เออโล่งเลย ทุกปีเรากินอยู่ตรงโน้นทุกปีนะ ไปกินอยู่ข้างบนทุกปีแต่ปีนี้เราจะกินตรงนี้ นะเพราะว่าตรงนี้มันสว่างนะ เออ กินตรงโน้นมันเลอะ หรือไม่ก็กินเอาดอก็ได้นี่ตรงนี้นี่ก็ได้เหมือนกันนี่ตรงนี้นี่บรรยากาศดีเหมือนกันนี่ ทุกปีนี่กินอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้นี่แหละตรงนี้แหละกว้างดี เอาเลือกกิน เอาเตาอะไรมาแล้วพี่น้องเอ้ย เตรียมกินหมูกระทะ ตอนเย็น ก็กลับมาถึงบ้านแล้ว อุ้ย นั่งรถไปเที่ยวปวดดากปวดตูดกันทีเดียวเชียวเลย <sighs> ผลงานของผมก็ ดูดีทุกท่านนี่ ขวดพลาสติกนะฮะ ขวด เก็บขวดขายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้นิดหน่อยแล้ว เดี๋ยวรอให้มันเต็มนี่นะทุกท่าน เอาขวดเอาอะไรมาเต็มนี่ เดี๋ยวค่อยเอาไปขาย ทั้งขวดทั้งลังเต็มนี่ เดี๋ยวเราเอาไปขาย เดี๋ยวทำคอนเทนต์ขายเนาะ ตอนนี้ประตูผมก็ใช้งานได้แล้วทุกท่านนี่ นี่ ยังไง ประตู ป้องกันของมันทะลักออกมา วางแผนว่าจะทำบ้านให้หลง วันนี้ก็ไม่ได้ทำเลยทุกท่าน ไอ้หลงก็ นอนสบายใจเฉิมอยู่บ้าน หนูคิดถึงพ่อแม่มากเลยเหรอกะกะ หืม คิดถึงมากเลยเหรอ โอ้ มันน่ารักได้หมาตัวนี้นะ ดูดิ ใส่เสื้อ นอนเฝ้าบ้านทั้งวันเลย พ่อแม่ไม่อยู่ทั้งวันเลยเหรอวันนี้นะ คิดถึงเหรอ โอ้ นี่มันหมาเฝ้าบ้านได้นี่ได้ <laughs> หมาไม่มีหู เฮ้ย หมาไม่มีหู โอเคทุกท่านนะ ก็มาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวกินหมูกระทงหมูกระทะกันก็โอเคนะ แม่ก็เอาเตามาแล้วนน เอาเตาคนละอัน บ้านผมก็มีหนึ่งอัน บ้านแม่มีสอง บ้านพี่สาวมีหนึ่ง ก็เป็นสามสี่เตา นะ น่าจะเพียงพอ นะ กิน พี่สาวมาจากศรีสะเกษเนาะ ถ้ามาเป็นครบทุกคนนี่ โอ้โห รับรองสามเตาสี่เตาไม่พอ อันนี้นี่เล็กๆนะ ปาร์ตี้เล็กๆนะทุกท่าน เอา โน่นแม่เอากระทะมาแล้ว ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ